สรุปผลการดำเนินงานการตรวจราชการของกระทรวงวัฒนธรรม รอบที่หนึ่ง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร การขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในพื้นที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการสืบสาน รักษา ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เพื่อเพิ่มพูนมูลค่าทางเศรษฐกิจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน ภายใต้วิสัยทัศน์ วัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ มีบทบาทนำในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ของนางศิรดา มลาสาย วัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น หนึ่งฝ่าย สี่กลุ่ม ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม กลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน กลุ่มกิจการพิเศษ มีอัตรากำลังดังนี้ ข้าราชการจำนวน สามสิบ คน พนักงานราชการจำนวน สิบ คน และจ้างเหมาบริการจำนวน ยี่สิบ คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณในการขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม จำนวน สองล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง กรมการศาสนา จำนวน หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น สิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม จำนวน แปดหมื่นห้าพัน บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น เก้าสิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ สี่ งบองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร จำนวน สองล้านหกแสนหนึ่งพัน บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมงบประมาณที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้นจำนวน หกล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน ห้าล้านสองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สามสิบ สตางค์ คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากการนำนโยบายสู่การปฏิบัติในพื้นที่ที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงวัฒนธรรมแล้ว สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครยังได้รับความไว้วางใจจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นหน่วยงานหลักในการจัดกิจกรรมเพิ่มรายได้ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เสริมสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสกลนครที่โดดเด่น ได้แก่ หนึ่ง โครงการจัดงานลอยพระประทีปพระราชทาน สิบสอง เพลงไทยสกล จังหวัดสกลนคร ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า และสวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา มีหน่วยงานเข้าร่วมดำเนินการจำนวน หกสิบ หน่วยงาน มีผู้เข้าร่วมงาน หนึ่งหมื่นสามพัน คน เกิดรายได้ต่อจังหวัดสกลนคร เจ็ดล้านห้าแสนหกหมื่น บาท สอง โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์สืบสานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาส ประจำปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ณ บริเวณอาสนวิหารเทวดามิคาเอลท่าแร่ และบริเวณสำนักมิสซังโรมันคาทอลิกท่าแร่หนองแสง โรงเรียนเซนต์โยเซฟสกลนคร โดยมีหน่วยงานเข้าร่วมดำเนินการจำนวน ห้าสิบแปด หน่วยงาน มีผู้เข้าร่วมงาน แปดหมื่นห้าพัน คน เกิดรายได้ต่อจังหวัดสกลนคร สิบล้านสองแสนสองหมื่น บาท สาม งานนมัสการองค์พระธาตุเชียงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ เจ็ดสิบ ณ วัดพระธาตุเชียงชุมวรวิหาร โดยมีหน่วยงานเข้าร่วมดำเนินการจำนวน เก้าสิบห้า หน่วยงาน มีผู้เข้าร่วมงาน หกหมื่นสามพันสามร้อย คน เกิดรายได้ต่อจังหวัดสกลนคร สิบเอ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท สี่ งานรวมน้ำใจไทยสกล จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร โดยมีหน่วยงานเข้าร่วมดำเนินการจำนวน เก้าสิบแปด หน่วยงาน มีผู้เข้าร่วมงาน สี่หมื่นห้าพัน คน เกิดรายได้ต่อจังหวัดสกลนคร สิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้นำนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นโยบายปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สู่การปฏิบัติในพื้นที่ภายใต้ยุทธศาสตร์จังหวัดและกลุ่มจังหวัด สนองยุทธศาสตร์กระทรวงวัฒนธรรม ดังนี้ ด้านการสืบสานงานวัฒนธรรมของชาติ งานเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ หนึ่ง กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ สอง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา สาม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา งานด้านศาสนา กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดงานวันบุรพาจารย์ ภูริทัตตเถรานุสรณ์ ประจำปี พศ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดสกลนครได้จัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ เห็นชอบการประเมินและแนวทางการประกาศยกย่องชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ผลการประเมินจังหวัดสกลนคร เป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ แบ่งเป็นระดับส่งเสริมคุณธรรม ระดับคุณธรรม และระดับคุณธรรมต้นแบบ รวมทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบ แห่ง งานด้านศิลปะและวัฒนธรรม
แม่
กิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมเครือข่ายครอบครัวคุณธรรม
มนุษย์ใบเตย
ภายใต้หัวข้อ เรื่องดีๆที่บ้านฉัน ระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมวงมีแก้ว ชื่อผลงาน มนุษย์ใบเตย และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศกระทรวงวัฒนธรรม
เรื่อง ที่ได้ทำร่วมกันในครอบ
ด้านการรักษาหวงแหนมรดกทางวัฒนธรรม การจัดงานประเพณีบุญเดือนอ้าย ไหว้พระธาตุเมืองอากาศ บุญมหาชาติ บุญประทายข้าวเปลือก ประเพณีบุญตูบ การรณรงค์ส่งเสริมอนุรักษ์การใช้ผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น เพื่อร่วมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทย ด้านการต่อยอดวัฒนธรรม ด้วยการนำคุณค่าของวัฒนธรรมสร้างสรรค์สินค้าและบริการ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและบริการทางวัฒนธรรม การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย นำผลิตภัณฑ์ ซีพอต และ ซี ซี พอต จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว การยกระดับทุนทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ ห้า เอฟ เพื่อเพิ่มคุณค่าและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ โดยสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนและจังหวัดสกลนคร จัดทำข้อมูลผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัด ภูสาสินจากท้องถิ่นสู่สากล ลายผ้าประจำจังหวัดสกลนครชื่อ ลายสะเก็ดธรรม เพื่อพัฒนาต่อยอดด้านออกแบบและลวดลายผ้า ยกระดับรายได้ในชุมชน กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมของชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร จังหวัดสกลนคร ด้านการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยหลักธรรมาภิบาล และการสร้างคุณค่าทางสังคม การป้องกันและปราบปรามการทุจริตมิชอบในวงราชการ กิจกรรมลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดสกลนคร เพื่อสร้างพื้นที่ให้กับบุคลากรสำนักงาน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีสุขภาวะทางกายและสุขภาวะทางจิตที่ดีมีสุข กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พร้อมทั้งกิจกรรมเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ปีงบประมาณ พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปรับวิสัยทัศน์ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ให้สอดคล้องกับกระทรวงวัฒนธรรม ในบทบาทกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจ กิจกรรมบูรณาการจัดระเบียบสังคมเฝ้าระวังตรวจติดตามเพื่อลดอบายมุขสร้างสุขให้สังคมจังหวัดสกลนคร กิจกรรมการประชาสัมพันธ์ให้ความสำคัญของการเสนอกิจกรรมหรือโครงการที่ขับเคลื่อนในพื้นที่ในรูปแบบของสื่อต่างๆ ทั้งแอปพลิเคชัน กลุ่มไลน์ สปอร์ต ออกรายการสถานีวิทยุในห้วงแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การพัฒนาบุคลากร ให้ความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีความรู้ความเข้าใจ รู้เท่าทันเทคโนโลยี เข้าถึงเครือข่าย และที่สำคัญสามารถสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน การปฏิบัติงานตามหมายรับสั่ง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบเอ็ด หมายรับสั่ง งานสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ หน่วยงานในกระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานราชการ เพื่อสร้างจิตสำนึก ส่งเสริมความมั่นคง ในการปกป้องและเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การสร้างวินัยในองค์กร ฝึกปฏิบัติทบทวนความรู้ งานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน เพื่อความชำนาญในการปฏิบัติหน้าที่